มามาทุกคน ทานข้าวต้มกันค่ะ วันนี้ทำข้าวต้มตอนเช้านะ ก็จะมี เครื่องปรุงก็จะมีสามเกลอนะคะโขลกรวมกันเนาะแล้วก็ใส่ แล้วก็จะมีกระดูกหมูค่ะ ใช้โปรแกรมเนาะ ต้มข้าวต้มในหม้อหุงข้าวนะคะ หน้าตาน่าทานไหม <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามแล้วก็มารับชม ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ในหม้อหุงข้าวเขาส่งสัญญาณเนาะว่าสุกแล้ว เราก็จะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ มาอร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ เช้าเช้า ตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยเนาะเสิร์ฟได้เลยค่ะ